แม่ก็สวยแม่เดียวเฮ็ดนำ
พวกเจ้าเชื่อเรื่องเวรกรรมบ่จ้า เฮ็ดปิดเทอมก็เฮ็ดแต่น้อยๆพุ้น หยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้เฮ็ด เป็นครูแล้วก็ยังได้มาเฮ็ดอีกคือเก่าอยู่ ลูกออกแม่เข้า แม่ออกพี่สาวเข้าอยู่นี่ บ่ได้เซาตำจักปี ว่าเฒ่าแล้วให้เซาเฮ็ดก็บ่เซาจักเทื่อ ก็ได้เฮ็ดนำคือเก่า จะแม่นเมื่อยหลายเด้อ มีผู้ใดเป็นคือกันบ่คะ เวรกรรมนี่จะแม่นได้รับคักได้รับแน่จ้ะ เวรกรรมค่ะ เวรกรรมอีหลี เฒ่าแล้วก็บ่ยอมเฒ่า พาแต่เฮ็ดเวียก อยู่บ้านก็บ่ได้พักผ่อนดอก ไปขุดมันดีกว่า ไปก่นไปปลูกมันดีกว่าค่ะ ตำสาดแฮ่งบ่แล้วเป็น
แมวเมียเหรอ ไม่รู้